มาแล้วสัปดาห์ที่2นะครับสัปดาห์ที่2รันตั้งแต่วันที่15สิงหาคมจนถึงวันที่22สิงหาคมนั่นเอง มีรถอะไรมาบ้างแบชแชทครับแบชแชทโบลัส นะครับผมแบชแชทยองโบลัสแล้วก็จะมีทอนคอนซาโลไอจุด 152K นะครับผมข้อเสนอที่66ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนข้อเสนอโบลัสผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันว่ามันราคากี่บาท ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเนี่ยราคา 1,200 เป็นตัวรถล้วนๆเป็นตัวรถล้วนๆก็มีนะครับผม อย่างตัวกรอมโผล่มาเนี่ยกรอมก็อยู่ที่ 1,500 นะครับผม แล้วก็ เซนแลกนะครับผมมีเซนแลกมาด้วยเซนแลกก็อยู่ที่900นะครับ950 บาท แล้วก็จะมีข้อเสนอที่เป็นตัวกอนซาโลก็จะขายเป็นทองนะครับแล้วก็ A All Photo MX 30เนี่ยก็ขายเป็นทองเช่นกัน ถามว่าคุ้มไหมผมตอบไม่ได้คันไหนดียังไงบางทีอยู่ในมือถูกคนบางคนคันนี้อาจจะไม่ดีคนทั่วไปอยู่ในมือคนคนใดคนหนึ่งอาจจะดีก็ได้ ไอ้สูตร 152K ก็มาเช่นกันนะครับผม ก็ผมบอก ถ้าผมจำราคาไม่ผิดอะผมว่าราคาเหมาะสมแล้ว นะครับผมตรงนี้เป็นราคากลางเลยเนี่ยไม่ได้ว่ามีการอัพขึ้นหรืออะไรอย่างนี้มา แต่อย่างใด ชุดตกแต่ง3มิติ รูปแบบ3มิตินะครับผมก็ มีมาเหมือนเดิมเนาะว่าวางขายเผื่อใครว่าเอ๊ะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมาแย่งโควต้านะครับผม เนี่ยครับเลือกซื้อได้ในราคานี้นะครับผม แย่งโควต้าตอนเปิดกล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาซื้อได้ครับ รูปแบบ2มิติก็มีให้นะครับก็ตามนี้ใครสนใจลายไหนคิดว่ามันสวยก็เอาไปใส่รถได้ครับผมเอาให้มันแทงตาคนที่แบบไม่ค่อยชอบลายการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยครับผมเอาแทงตาไปเลย แล้วก็ <laughs> คู่มือการฝึกก็มาเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ฮาโลวีน2022นะครับผมที่เป็นตัวพลรถหญิงเนาะ ก็มีให้เลือกซื้อตามนี้เผื่อใครพลาดคนไหนไปหรือว่าอยากได้ครบชุด ผมว่าเดี๋ยวผมก็คงจะซื้อเพิ่มสักชุดเหมือนกันแหละ สาวแว่นน่ะ คือสาวแว่นรัวๆ โอเค Battle Pass Battle Pass นะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับ Memory Maker แล้วก็อะไรพวกนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นแพ็คอะไรยังไงกลับไปดูคลิปของวีค1นะครับผมจะตอบคำถามที่สุดแต่ย้ำอีกรอบว่าเป็นชุดสินค้าสำหรับแบบผ่านการรบก็จริงแต่ไม่ได้มีของรางวัลเป็นแต้มบัตรผ่านการรบนะครับผมจะเป็นของรางวัลที่เอาไว้ใช้ในตัวเกม อย่างอื่นล้วนๆนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบเนาะเผื่อใครสนใจข้อเสนอพวกนี้นะครับผมก็ ข้อเสนอชุด ข้อเสนอของตัวรถ ST66 แล้วก็จะเป็นตัว บัตรผ่านการรบเนี่ย ข้อเสนอบัตรผ่านการรบเนี่ยจะมีถึงวันที่31สิงหาคมเลยนะไม่ใช่กันยายนสิงหาคมนะครับแต่ไอพลรถแล้วก็ของ อย่างอื่นเนี่ยครับผมจะอยู่ถึงแค่วันที่22นะครับ สิงหาคมนั่นเองก็คือศุกร์หน้าใช่ไหมเนาะศุกร์หน้า ใช่ ดังนั้นอาจจะต้องดูกันให้ดีๆนะครับผมว่าตัดสินใจกันให้เรียบร้อยว่าเฮ้ย สายป่านคุณน่ะ ยาวพอไหมถ้ายาวพอก็เนี่ยแหละครับสงครามราคามาแล้ว ซื้อครับก่อนที่มันจะเอามาวางขายเป็นแพ็คแบบเต็มๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า หาถ้าถามผมโดยส่วนตัวหายากที่เขาจะเอามาขายเป็นตัวโล้นๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษจริงๆแหละส่วนใหญ่มันก็จะแบบมีของแฝงอย่างเงี้ยตลอดเพื่อเพิ่มพับอัพมูลค่า อย่างโบลาสอย่างเงี้ยถ้าถามว่ามันจะมี อยู่ดีๆมันมาราคาอย่างเงี้ยผมมองว่าโอ้ยากนะ โบลาสมาตอนแบบ มาแบบราคา 1,200 อะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่แบบเกลียดกล่องสุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย โอกาสดีมาแล้วครับซื้อเลย เฮีย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับถ้าเกิดมีข่าวใหม่มาโอเคครับสวัสดีครับ